เธอหายยมไวนะเกือบไม่ได้เจ็บ คือตอนที่อยุธยา วันแรกอะก็คือไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือ energy ร้อยร้อยร้อยแล้วก็ใส่ไปเต็ม กลับมาก็นอนเร็วมาก เพราะรู้ว่าวันที่สองอะก็ต้องไปเต้นอยู่ดีใช่ไหม พอวันที่สองตอนเช้าก็ก็ยังรู้สึกปกติอยู่ พอนั่งรถตู้ไปสักพักหนึ่ง ก่อนจะถึงที่ห้างอะ เริ่มรู้สึกว่า มันอื่นๆ เริ่มรู้สึก ปวดหัวเหมือนนอนน้อยแต่จริงๆเมื่อวานนอนตั้งแปดชั่วโมงเลยนะอะไรเงี้ยเมื่อคืนนอนแปดชั่วโมงเลยนะก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงปวดหัวอะไร ก็เริ่มแบบ เอ๊ะหรือว่าฉัน ฉันเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยรีบแบบพอถึงวันที่สองก็เลยรีบแยกไปแต่งหน้า คนเดียวในห้องหนึ่งเลยแบบไม่ได้อยู่สุงสิงกับน้องๆอะไรเงี้ย แล้วก็รีบเอา เอ ที เค มาตรวจเพราะว่าถ้ามันขึ้นขึ้นมาก็คือลาก่อนวันนั้นอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ขึ้น แล้วก็เลยแบบเอ๊ะกินข้าวกินข้าวทุกอย่างแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จแล้ว ก็เริ่มรู้สึกปวดหัวมากกว่าเดิมแบบปวดหัวมากมันไม่ใช่ปวดแค่ข้างเดียวมันปวดแบบอื่นๆทั้งหัว ปวดแบบทั้งหัวเลยทุกคนหนักหัวปวดหัวมากอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพี่เขาก็เลยให้ยามาทาน เราก็เลยกินยาแก้ปวดไปอะไรเงี้ยแล้วก็จะขึ้นแล้ว ก็ไป standby หลังเวทีใช่ไหม ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เริ่มรู้สึกแล้วว่าหายใจลำบากมากอะเริ่มรู้สึกเหมือนแบบเอ๊ะทำไมแบบว่ามันเกิดอาการผิดปกติอะไรเงี้ย แล้วก็ปวดหัวมากไม่รู้เพราะยาที่กินหรือเปล่ามันทำงานหรือว่าอะไรแต่คือแบบไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเป็นงานที่ ก็ก็เต้นได้อยู่แล้วกับกับเพลงทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบรู้ว่าสคริปต์เป็นยังไงหรือว่าวันเนี้ยมีอะไรบ้างก็คือไม่ได้เครียดกับงานนี้เลยก็ไปสนุกอะไรเงี้ยเหมือนวันแรกที่สนุกมากอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบอยู่ดีก็ปวดหัวก็เลยดมยาดมแล้วโอเวอร์เจอร์ก็ขึ้นแล้วนี่ก็แบบพยายาม แล้วก็ไหว้ขอให้หนูรอดนะคะอะไรเงี้ยอย่าไปเป็นลมบนเวทีนะอะไรเงี้ย พอรู้สึกว่าแบบ อยู่ดีตามันก็โฟกัสไม่ได้อะทุกคน มันเหมือนจะเป็นลมอะทุกคนมันเหมือนจะเป็นลมแบบล้มลงไปเลยคือเหมือนมองหนูมองทุกคนอะแล้วมันเบลออะแล้วมันแบบ เหมือนมองคนดูแล้วมันมันโฟกัสไม่ได้อะมันโฟกัส แบบหน้าใครไม่ได้เลยเลยตอนที่เต้นอยู่สามเพลงแรก พอจบปั๊บอ่ะได้พักสักหน่อยแบบมาแบบ เอ็ม ซี กันมาแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะมาพูดคุยกันอะไรเงี้ยก็เหมือนได้พักบ้างแต่ว่าตอนนั้นไม่ยังไม่ได้ไปกินน้ำ ก็รันต่อแล้วก็เต้นต่ออีกสามเพลงใช่ไหมตอนที่เต้นต่อเซตที่สองอะเซตที่เป็นโอเนกาวาเลนตินเซตที่เป็น เอ เอ็น Pressure อะไรเงี้ยเป็นเซตที่แบบ ไม่ไหวแล้วแบบ ไม่รู้ว่าเป็นเพลงที่หมุนเยอะด้วยหรือเปล่าแต่คือเวลาหมุนทีอะทุกคนคือหนูทรงตัวไม่ไหวอะแบบมันหมุนแล้วมันจะร่วงอะมันหมุนแล้วมันจะมันไปอย่างเงี้ยมันแบบว่า ใช่หนูก็เลยแบบก็เลยพยายามแบบคือน้องๆก็บอกหนูว่าแบบถ้าพี่ไม่ไหวอะพี่รีบแบบออกลงเวทีได้เลยนะพวกหนูแบบเดี๋ยวพวกหนูต่อเองอีกห้าคนอะไรเงี้ย ก็นี่ก็เลยบอกน้องไว้ก่อนว่าเออถ้าพี่ไม่ไหวอะเดี๋ยวพี่จะลงไปข้างล่างนะพี่จะไม่เป็นลมบนเวทีนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็เลยแบบ ก็เลยเต้นเต้น พยายามแบบว่าเต้นให้ครบ setlist อีกสามเซตที่สองอีกสามเพลง ให้จบก่อนแล้วก็ช่วงเล่นเกมอ่ะแบบเราก็ลงไปข้างล่างได้อะไรเงี้ย แต่ว่าโชว์เต้นอ่ะต้องให้เสร็จก่อนแต่ตอนนั้นพยายามแบบพยุงตัวเองมากเพราะว่าแบบมันคลื่นไส้แน่นอกแบบทุกอย่างปวดหัว แล้วคือต้องเต้นแบบ เต้นอยู่อะไรเงี้ยใช่ หนูมึนมากเลยตอนนั้นนะหนูงงมากแล้วหนูหนูไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเต้นอะไรไปในตอนนั้นอะ แบบ เราก็คิดไม่ออกว่าท่าต่อไปคือท่าอะไรด้วยอะมันเหมือนแบบมันช็อตมันแบบ เราก็ใช้ร่างกาย ที่จำท่ามาในการแบบโฟลต่อไปเลยอะแบบ ไม่ต้องไม่ได้คิดเลยว่าท่าอะไรต่อก็คือเต้นตามจังหวะของร่างกายที่มันเต้นไปเลยอะไรเงี้ย เออก็เลยแบบเออพอจบสามเพลงอะ ก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าถ้าถ้าแบบยังอยู่บนเวทีต่อน่าจะแบบเป็นลมมากๆในอีกสามสี่เพลงที่เหลืออะไรเงี้ยก็เลยแบบขออนุญาตลงมาข้างล่าง ก็แบบพี่ก็แบบว่าพี่อาก็เอาน้ำมาให้เอายาดมมาให้อะไรเงี้ย หนูก็พยายามแบบว่า นั่งพักแล้วก็ค่อยๆหายใจอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต้องไปเต้นเซตต่อไปต่ออะไรเงี้ยเอออย่างน้อยแบบเกมอ่ะ เด็กๆก็รันกันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้อะไร ใช่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเกมมันเล่นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่เผอิญเกมวันนั้นอ่ะมันจบเร็วเกินไปอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบเด็กๆก็พูดกันว่าจริงๆมันต้องนานกว่านี้อะไรเงี้ย เกมที่หันซ้ายหันขวาอะไรนั่นอ่ะใช่แล้วก็แบบเออมันจบเร็วไปไปหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ก็เลยแบบว่า ก็เลยต้องขึ้นไปเร็ว ก็เลยแบบมามางั้นขึ้นไปเต้นต่ออะไรเงี้ย ก็ ก็ต่อ ก็พยายามแบบว่า ไม่เป็นลมนะอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ อืม แต่ก็ผ่านมาได้ทุกคนจนเพลงสุดท้ายก็คือ Melon Juice ใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการกระโดดทุกอย่างแบบ สุดท้ายเลยในการกระโดดกระโดดกระโดดแล้วและจบและเสร็จสิ้นอะไรเงี้ยใช่ พอลงมาก็เหมือนได้มีเวลาได้พักได้เปลี่ยนชุดก่อนได้กินข้าว เที่ยงก่อนที่จะต้องไปขายของต่อไปไฮทัชต่ออะไรเงี้ยก็เลยน้ำตาลตกแน่เลยหนูก็คิดว่าหนูน้ำตาลตกแน่เลย อาจจะใช่เพราะว่ามันวูบมากอะไรเงี้ยเป็นไปได้แล้วก็เลย ขอแบบพี่เขาก็สั่งน้ำหวานมาให้กินอะไรเงี้ยหนูก็กินเออก็รู้สึกว่าตอนกินอ่ะรู้สึกแบบสดชื่นมากนะรู้สึกเหมือนแบบปืนอ่ะ แต่มันก็แวบเดียวแล้วมันก็กลับไป drop ต่อกลับไปแบบ อย่างงี้ต่อ ใช่แล้วก็ แต่ก็ผ่านมันไปได้ ค่ะทุกคน ใช่ คือเห็นหน้าแฟนคลับตัวเองมองอยู่ข้างล่างอะแล้วทุกคนแบบ <laughs> ไหวมะอะไรเงี้ย ทุกคนส่งมา แบบภาษามือภาษากายกันเต็มเลยอะแบบ เห็นหน้าเห็นอยู่บนเวทีนี่ก็แบบว่า <laughs> ไหว ไหวแหละไหวก็ได้เลย ใช่อืมก็จบไปสำหรับงาน หนูก็งงมากว่าหนูไปได้แต่คิดว่าน่าจะเป็นการพักผ่อนน้อยด้วย เพราะว่าทำงานติดกันทุกสัปดาห์เลย ตั้งแต่มาซูรีก็คือไม่ได้หยุดเลยอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะ น่าจะเพราะว่าพักผ่อนน้อยด้วย แล้วก็อาจจะแบบไปรับเชื้อโรคเข้ามาในร่างกาย แล้วมันกำลังต่อสู้กับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายอยู่ด้วยอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวนี้เธอป่วยไม่บ่อยนะ แต่ป่วยทีป่วยหนัก ใช่ รู้สึกว่าตอนก่อนนะมันจะป่วยยิบย่อยเยอะ ป่วยแบบสักพักป่วยสักพักป่วยใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกได้ว่า ตอนเนี้ยก็แข็งแรงขึ้น แต่ว่า ถ้าป่วยทีก็คือก็คือป่วยเลยอะไรเงี้ย เธอเครียดมากเปล่ามีส่วนนะอืม ก็มีเรื่องให้คิดอยู่ตลอดอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันเป็นเครียดสะสมด้วยหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ มันก็คือแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยแหละ มันก็มีบ้าง ใช่ อาจจะสู้กับโควิดอยู่ก็ได้ หนูก็มีความคิดว่ามันสู้กับโควิดอยู่เหมือนกัน แต่ชนะก็เลยรอดเลย <laughs> เพราะว่าเคยเป็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม เพลียสะสม ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ